โอ้โหเบาเบาเบาโอ้โห
สะใจเลยว่ะ
พี่พอรถขึ้นเสร็จอะไปส่งที่ร้านที่ชัยเลยนะใครจ่ายเท่าไหร่ก็บอกมาแล้วกัน ขอบคุณมาก
ไม่มีปัญหาแล้วพี่
ไม่มี
แต่ผมว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ไอ้เตี้ยเนี่ยอยากใส่อีกสักดอก
เอานะ ทิ้งมันไว้ตรงนี้แหละ
แฟนเก่าพี่เนี่ยนึกยังไงถึงได้คบกับไอ้กิ๊กก๊อกนี่มาเป็นแฟน
โอ้โห ขนาดนอนลงไปแล้วยังต้องลุกขึ้นมาเพราะมันขึ้น ว่าไข่กิ๊กก๊อกวะ
โอ้ยมึงนี่อีกสักทีดีมั้ง
กูนอนเองได้
ลงไปเลย พิน งั้นเดี๋ยวพี่อะ ไปกับไอ้หมอไปกับรถสไลด์นะเดี๋ยวผมลั่นฮาร์เลย์รีบไปที่ร้านก่อนเลย โอ้ย ขี่อย่างเงี้ย หนาว เปียกอย่างเงี้ย
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตแล้วกันนะ
โอ้ย มาทิพย์
หมอ รถกูไปหมด
ยังอยู่อีกเหรอ นึกว่าจมน้ำตายไปแล้ว
คนดีเว้ย ตกน้ำไม่ไหล
คนดีจริงเหรอ ขอจุดไฟหน่อยดิ
เรื่องอะไรอ่ะก็ร้อนเด็ ฉันไม่ได้โง่นะ
เพราะฉันไม่มีปืนมาด้วยเนี่ยปากเก่งใช่นะ
<laughs> เอาจริงๆแล้วทิพย์ก็ไม่กล้ายิงฉันหรอก ถ้ากล้ายิงอ่ะคงยิงไปนานแล้ว
พ่อฉันตั้งหากที่ยิงแกไม่ถูกแต่ถ้าเป็นฉันยิงอ่ะยิงถูกแน่ อยากรู้ไหม รอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันไปเอาปืนมาจะได้รู้ว่ายิงถูกไม่ถูก
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะกลับแล้วครับ
จริงๆวันนี้ฉันกะมาขอโทษ แล้วก็คุยดีๆด้วย แต่ตอนนี้ไม่ละ
อ๋อเหรอ อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะจะมาสำนึกผิดเหรอ
และอย่าหวังนะ ว่าจะได้ยินคำนั้นจากปากฉันอีกถ้าฉันมีโอกาสเอาคืนแล้วก็ จะเอาคืนให้สะสมเลยคอยดู
โอ้ยกลัว
ไปเถอะพี่
จับมือกูทำไมวะเนี่ยไอ้หมอโอ้ จำไว้นะ
มันกลับไปกันหมดแล้วลูก
จ้ะพ่อ
งั้นเดี๋ยวกลับเข้าบ้านดีกว่า พรุ่งนี้ก็ใส่บาตรตรวจน้ำไปให้มันด้วย มันจะได้ไม่ต้องพบต้องเจอกัน
โอ้ย เอ้ย โอ้โห โอ้ยได้ยินเสียงน้องทิพย์ต้องลุกขึ้นเลยกู ทิพย์ครับ พี่ อ้าว ทิพย์ครับ ทิพย์ครับ ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย
แปลว่ารักมากมาย เธอก็รู้ใช่ไหม นานแค่ไหนนานเท่าไรก็ไม่เก่าเรามีเรามีรักตลอดไป แม้ว่าฉันอาจจะเพลอมี